โอเคครับ ไปะ วันนี้น้องนอยไปเที่ยวบ้านครับผม มาด้วยกันครับผม น้องนอยบอกทำไมไม่ถ่ายสนามหญ้านี้ นี่ครับหมู่บ้านพี่ นี่ครับมากันละ น้องนอย มาอุดหนุนสายกีตาร์นะ น้องบอกไม่เอาฟรีนะครับผม เอาละครับเราเดี๋ยวเราจะต้องออกไปธุระต่อครับผม อัดมาคลิปสั้นๆแค่นี้แหละครับผม อ่า ว้า โอ้ จะจอดกัน ว้า
นี่พี่ลี บ้านพี่ลีอยู่คนพี่อยู่คนแรกเลยปะ
ชะอยู่คนแรกหมายถึง
หมายถึงว่าซื้อแล้วก็อยู่คนแรกเลย
ซื้อตอนมันสร้างเลย
อ๋อ
บ้านบ้านซื้อซื้อตอนมันสร้างตอนนี้ผ่อนอยู่เลย เดินดูได้
เพราะว่า พอขับเข้ามารู้สึกว่าคุ้นเหมือนเคย
หลังหน้าสุดขาย
เหมือนเคยมา
เผื่อเผื่อแบบมาอยู่ก็ดีนะพี่ว่ามัน
มันต้องใช้อะไรบ้างอะมัน
ของนอยไม่ได้มีงานประจำก็พี่ว่ามันน่าจะต้อง คุยกับธนาคารดูอะ
อ๋อแล้วมันต้อง ดาวเยอะไหมอะ
พี่ดาวแสนหนึ่งเองแสนสองแสนสาม
อ๋อ
แล้วก็ผ่อนเดือนละสองหมื่นสี่พันห้าร้อย
สี่พันห้าร้อยโอ้ก็เยอะอยู่นะ
แต่ว่า เยอะเยอะอยู่ แต่ว่าอยู่คือเมื่อก่อนพี่
ปีอะพี่
อะไรนะ
กี่ปี
สามสิบ เมื่อก่อนอะ เมื่อก่อนพี่อยู่แต่คอนโด
อ๋อ
แล้วมันอึดอัด
ครับ
บางทีแบบอยู่แต่บนห้องเล็กๆอะนึกออกปะ
อ๋ออ๋อมัน
บ้านพี่ตอนเกิด
ความน่าเบื่อ
ตั้งแต่เกิดก็อยู่แต่ห้องอึดอัด นี่แฟนพี่หญิง
ครับ
เนี่ยก็จริงๆพี่จะทำกีตาร์นี่เป็นห้องทำกีตาร์ไปดูได้นะ แต่ว่าล้มเลิกไปแล้วเพราะว่ามันไม่มีเวลา สร้างทำข้างหลังมาหมดตังค์ไปเนี่ยว่าจะไม่รู้ไม่งั้นลองซื้อไปเอสซื้อเอสพันไปแล้ว หมาเพียบ ชอบหมาป่ะ เลี้ยงเลี้ยงหมาอยู่เนี่ย
เลี้ยง
ติดติดแอร์ให้หมาด้วยใช่ปะ เฮ้ย น่าเบาหน่อยเนี่ยเมื่อก่อนพี่จะทำกีตาร์ขายอุปกรณ์แล้วก็โต๊ะ
อ๋อ
โต๊ะนี้ทำเอง เบงแล้วซื้อไม้ซื้ออะไรมาเนี่ยแบบ พอไม่มีเวลาก็ไม่ได้ทำละ เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวแค่นี้กันนะครับผมสวัสดีครับ